ผีตายทั้งกลม ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ หลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับตำนานผีวิญญาณของไทยเราโดยเฉพาะผีตายทั้งกลมที่ขึ้นชื่อในเรื่องความหลอนความเฮี้ยนและเป็นที่เลื่องลือกันมาตลอดทุกช่วงสมัยไม่ว่าจะผ่านภาพยนตร์หรือจากตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อๆกันมา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับตำนานผีตายทั้งกลมแบบเจาะลึกกันครับ ผีตายทั้งกลมเป็นคำที่ใช้เรียกวิญญาณของหญิงสาวซึ่งเสียชีวิตขณะกำลังคลอดลูกซึ่งเป็นการตายโหงอีกรูปแบบหนึ่ง เราทุกคนคงรู้จักตำนานของนางนาคหรือผีแม่นาคพระโขนงซึ่งแม่นาคนั้นก็เป็นตำนานผีตายทั้งกลมเช่นกันโดยคำว่าตายทั้งกลมนั้นสันนิษฐานว่าจะมาจากคำว่าตายทั้งกลมซึ่งกลมในภาษาเขมรนั้นแปลว่าทั้งหมดซึ่งหมายถึงการเสียชีวิตทั้งหมดทั้งแม่และลูกนั่นเอง ลักษณะของผีตายทั้งกลมนั้นคือหญิงสาวที่แต่งงานหรือมีสามีและมีบุตรในครรภ์แต่ในขณะที่ตั้งครรภ์ได้เกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ฆ่าชีวิตทั้งมารดาและเด็กที่อยู่ในท้องทำให้เสียชีวิตด้วยกันเป็นการตายทั้งทั้งที่ยังมีเด็กอยู่ในท้องในตำนานความเชื่อนั้นนอกจากนี้ผีตายทั้งกลมมักจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพ่อมดหมอผีในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำเราคงรู้จักกันดีสำหรับน้ำมันพรายซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นยาเสน่ห์โดยพวกเขาจะมีวิธีการทางไสยศาสตร์โดยการเตรียมข้าวของเครื่องใช้ในพิธี ขุดศพขึ้นมาจากหลุม และใช้เทียนลนที่คางของผีตายทั้งกลมนำน้ำเหลืองมาปลุกเสกทำน้ำมันพรายโดยเป็นที่เลื่องลือกันว่าหากชายใดได้ครอบครองน้ำมันพรายที่มาจากผีตายทั้งกลมนี้แล้วเมื่อเจอสาวคนไหนที่หมายปองให้ดีดหรือป้ายน้ำมันพรายใส่สาวคนนั้นจะทำให้หญิงสาวตกอยู่ในอาคมมีใจเคลิบเคลิ้มหลงไหลในเสน่ห์ของผู้ใช้น้ำมันพราย และหากจะพูดเรื่องผีตายทั้งกลมนั้นคงไม่มีใครไม่รู้จักกับตำนานของนางนาคหรือผีแม่นาคพระโขนงซึ่งเป็นตำนานผีตายทั้งกลมที่คนไทยทุกคนย่อมรู้จักดีดังนั้นเราจะมาปิดท้ายเรื่องเล่าสุดสยองของตำนานผีตายทั้งกลมด้วยเรื่องประวัติของผีแม่นาคพระโขนงมีเรื่องเล่าว่า มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันในย่านพระโขนง สามีชื่อนายมาก ส่วนภรรยาชื่อนางนาค ทั้งสองคนอาศัยอยู่ด้วยกัน จนนางนาคตั้งท้องอ่อนๆ กระทั่งนายมากได้ถูกหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก นางนาคจึงต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง เวลาผ่านไปเมื่อครบกำหนดคลอด หมอตำแยมาทำคลอดให้นางนาค แต่แล้วลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัว และไม่คลอดออกมาตามธรรมชาติ ทำให้นางนาคต้องทนทุกข์ทนทรมานกับความเจ็บปวด และในที่สุดนางนาคก็สิ้นใจลงไปพร้อมกับลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลม ศพของนางนาคได้ถูกนำไปฝังไว้ในป่าช้าท้ายวัดมหาบุตร ส่วนนายมากเมื่อได้ปลดประจำการจากบางกอกแล้ว จึงกลับมาที่พระโขนง โดยที่ยังไม่ทราบว่าเมียของตัวเองได้สิ้นชีวิตไปแล้ว ครั้นเมื่อนายมากกลับมาอยู่ที่บ้าน ก็ได้เจอกับผีของนางนาค และเนื่องจากในเวลานั้นไม่มีชาวบ้านคนใดกล้าเข้าไปใกล้ละแวกบ้านของทั้งสองคน เพราะหวาดกลัวผีนางนาค นายมากจึงไม่รู้เลยว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าตนนั้นเป็นผีของนางนาค ส่วนนางนาคเองก็คอยรั้งสามีมิให้ออกไปพบใคร เพราะไม่อยากให้รู้ความจริง นายมากเองก็รักเมีย ไม่ว่าจะมีใครมาพูดอย่างไร ตนก็ไม่เชื่อว่าเมียตัวเองตายไปแล้ว กระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่นางนาคกำลังตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน ได้ทำลูกมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้าน ด้วยความรีบร้อน นางนาคจึงเอื้อมมือผ่านช่องบนพื้นเรือนลงไปเก็บ โดยท่อนแขนของตนนั้นเหยียดยืดยาวผิดมนุษย์ นายมากเห็นเข้าก็เกิดอาการตกใจกลัว และได้รู้ว่าตนเองถูกหลอก จึงได้หนีนางนาคไป นายมากหนีไปพึ่งพระที่วัด และด้วยความเจ็บปวดที่ชาวบ้านยุแยงตะแคงรั่วสามีของตัวเองมาตลอด ทำให้มีตำนานว่าผีแม่นาคนั้นออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้าน จนเป็นที่หวาดกลัวไปทั้งบาง จนในที่สุดผีนางนาคก็ถูกหมอผีจับใส่หม้อถ่วงน้ำ เหตุการณ์สงบได้เพียงพักหนึ่ง มีตายายคู่หนึ่งเก็บหม้อได้ขณะทอดแหจับปลา วิญญาณของนางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง แต่ในที่สุดก็ถูกสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสยบลงได้ โดยกะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาคนั้น ได้ถูกเคาะออกมาทำปั้นเหน่ง เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณ และพาวิญญาณของนางนาคไปสู่สุคติ ตำนานผีตายทั้งกลมแม่นาคพระโขนงนั้นจึงเรียกได้ว่าเป็นตำนานรักหลอนปนเศร้าอีกหนึ่งตำนานที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน เพราะนอกจากจะเป็นเรื่องของความอาฆาตแค้นของวิญญาณร้ายแล้วยังมีเรื่องของความรักความเศร้าที่นางนาคมีต่อนายมากผู้เป็นสามีซึ่งแม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากจากกันได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานผีตายทั้งกลม หากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ